น้ำหนึ่ง
คนดูใครเข้ามาแล้วกดแชร์จ้า สวัสดีสองร้อยเจ็ดสิบคนดูใครเข้ามาแล้วกดแชร์เดี๋ยวแจกลอตเตอรี่แจกลอตเตอรี่ด้วยให้ดูเลขด้วยว่าเลขอะไรที่อยู่ในนี้ ทำไมถึงมั่นใจทำไมถึงกล้าซื้อวันเดียวเยอะขนาดนี้นี่คือวันเดียวนะเดี๋ยวหนูไปหาต่อหนูเดินทางไปเรื่อยหนูก็เจอเรื่อยหนูก็ซื้อเรื่อยซื้อไปซื้ออีกอะแม่ ซื้ออีกอะซื้อไปเรื่อยอะ ว่าเอาสีดำออกมาให้หน่อย สามร้อยสี่คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์ค่ะสามร้อยสิบสี่คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะหนูจะแจกลอตเตอรี่ฟรีให้ หนูถามคำเดียวนะ ที่นั่งกันที่อยู่ที่อยู่ดูไลฟ์อยู่สามร้อยกว่าคนเนี่ย เอาไหม อยากได้ไหมแนวทางรัฐบาลไทย ไลฟ์นี้ปล่อยรัฐบาลไทยให้นะแม่นะไลฟ์นี้ปล่อยรัฐบาลไทยให้งวดนี้พิเศษหน่อยก็คือสมายให้งวดนี้เป็นงวดที่น้องสมายให้แนวทางมานะคะใครเข้ามาในไลฟ์แล้วสวัสดีสองร้อยสิบสามคนดูสวัสดีสองร้อยสิบสามคนดูค่ะใครเข้ามาในไลฟ์แล้วขอคนละหนึ่งแชร์ให้หนูหน่อยนะใครเข้ามาในไลฟ์แล้วขอคนละแชร์ให้หนูหน่อย สองร้อยยี่สิบคนดูสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์หน่อยนะคะ
สำหรับเลขเด็ดจากแม่น้ำหนึ่งในงวดนี้ได้ให้เลขเด็ดเลขฟันคือเลขแปด เลขสามตัวตรงๆคือแปดสองสาม สามารถจับคู่เล่นเลขสองตัวได้เลยคือแปดสอง แปดสาม สามแปดและสองสามลองเอาเลขไปเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ